เมียใหม่ดีกว่าเมียเก่าอย่างไร เกี่ยวอะไรกับคณิตศาสตร์ นี่ไง ใหม่ อ่า ลบ ลบก็คือตีนเนี่ยเท้าเนี่ยเห็นไหมยันเข้าไป <laughs> เก่า อ่า เก่า แล้วก็ส่วนด้วย เก่าเห็นไหม อ่า แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เห็นไหมคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า มันก็คือสูตร ใหม่ ลบเก่าส่วนเก่าคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมอ่าก็คือเมียใหม่ เมียเมียใหม่ถีบเมียเก่าตกกระป๋องเลยอ่าทีนี้เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> จะให้ดูว่าสูตรนี้ มันคือสูตรอะไรนะมันคือสูตรอะไรอะดู ดูอันนี้ก็ได้ เน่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  เห็นไหมเห็นไหม อ่า จะได้ไม่ต้องคลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวไงโอเคไหมถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ อ่า ถามมาในแชทเดี๋ยวจะมาช่วยตอบให้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย ไปถาม แชท จี พี ที ก็ได้ว่ามันคือสูตรอะไรโอเคไหมเออเอแต่เราใบ้ให้ว่า ยิ่ง เมียใหม่เนี่ยนะมีค่ามากและเมียเก่าเนี่ยมีค่าน้อยเนี่ย เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนเมียมันก็จะยิ่งมากไปด้วยโอเคไหม อ่า สำหรับวันนี้นินจา ชานอฟสกี้ ขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคย บ๊ายบาย